หลังจากที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีตำแหน่งสำคัญที่น่าจับตาคือการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่หนึ่งและแม่ทัพภาคที่สองซึ่งเป็นขุนศึกคุมกำลังหลักของกองทัพบก โดยมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปในส่วนของกองทัพภาคที่สองซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ได้มีการแต่งตั้งแม่ทัพตึงพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก ขยับจากรองแม่ทัพภาคที่สองขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สองแทนพลโทบุญสินพาดกลางที่จะเกษียณอายุราชการ พลโทวีรยุทธ์หรือแม่ทัพตึงเป็นนายทหารที่เติบโตและคลุกคลีอยู่ในพื้นที่อีสานใต้มาโดยตลอด ทราบภูมิประเทศและปัญหาชายแดนเป็นอย่างดี โดยเฉพาะพื้นที่ขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นช่องอานม้าและผามออีแดง การขึ้นสู่ตำแหน่งครั้งนี้เป็นการสานต่อภารกิจจากแม่ทัพคนก่อนอย่างราบรื่น เนื่องจากได้ร่วมงานและวางแผนปฏิบัติการในแนวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวีรยุทธ์กุรักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่กำลังพลในพื้นที่ภูมะเขือ พบทหารชายแดนขวัญกำลังใจดีมีอาหารน้ำดื่มสิ่งของจำเป็นเพียงพอยันจะไม่มีการทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังพร้อมดูแลอย่างทั่วถึงเพราะตระหนักว่ากำลังพลทุกนายสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติและประชาชนด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังการเข้ารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองของพลตรีวีรยุทธ์ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึก แม้จะมีอาวุโสอันดับหนึ่งแต่เส้นทางการเติบโตของเขาไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบเท่านั้นแต่ยังมีฝีมือการทำงานที่เฉียบคมจนเป็นที่ยอมรับของอดีตนายทหารรุ่นพี่ ในปี ห้าสี่ สมัยที่ยังเป็นผู้พันตึง พันโทวีรยุทธ์เป็นผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หรือกองพันเฉพาะกิจพระวิหารมีพื้นที่หน้าแนวที่ต้องรับผิดชอบตั้งแต่ช่องอานม้าภูมะเขือและพื้นที่พลานยาวพลานหินแปดก้อน ถือเป็นภารกิจหนักหน่วงแต่ไม่เคยปริปากตามบุคลิกอดีตแม่ทัพภาคสองหลายคนต่างการันตีว่าพลตรีวีรยุทธ์หรือรองตึงเป็นนายทหารที่ดีไม่ต่างจากแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินดังนั้นชาวบ้านจะไม่ผิดหวังในเรื่องการทำงานเพราะจะไม่มีเรื่องผลประโยชน์อื่นใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง นับเป็นคนมีฝีมือในการทำงาน และเหมาะสมกับการรับไม้ภารกิจต่อจากพลโทบุญสิน เพราะทำงานควบคู่กันมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อคืนนี้มีรายงานว่าทหารเขมรยิงก่อกวนทหารไทย คืนวันที่ สามสิบ กันยายน ต่อเนื่องถึงเช้ามืด หนึ่ง ตุลาคม เรียกได้ว่าเป็นการยั่วยุอย่างต่อเนื่อง และยังท้าทายระบบแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่อีกด้วย
มันเข้ามาบ่
มันเขามาเขามากวน ยิงถิ่มนะ
ถ้าไม่ได้ปืนเท่าเบิดจังซี่ปืนเท่าเบิดจังดอก นี่มันมาทำให้หน้าฟ้าอีไก่เลยวะ อืม น้ำนี่แม่
ไปจังไร ไปจังไร
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ